สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ประจำปีการศึกษา 2562 วันนี้เวลา 8:52 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ประจำปีการศึกษา 2562 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา โดยมีผู้สำเร็จการศึกษารับพระราชทานปริญญาบัตรในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จำนวน 3,701 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิจัย ที่มุ่งพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา การวิจัย ความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นผู้ประกอบการ ทำให้เกิดคุณค่า นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงให้สังคมโลกเข้มแข็งและยั่งยืนจนเป็นที่ยอมรับจากภายนอกว่าผลิตบัณฑิตที่มีความเป็นมืออาชีพ สามารถปฏิบัติงานได้จริง และใช้องค์ความรู้เพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยมีชุมชนและสังคมเป็นห้องปฏิบัติการทางสังคมโซเชียลแลบ นักศึกษามีโอกาสลงพื้นที่จริง เพื่อทำงานวิจัย ที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหา เปลี่ยนแปลง และพัฒนาสังคมในทุกระดับอย่างแท้จริง ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าการที่บัณฑิตได้รับความสำเร็จทางการศึกษาครั้งนี้ ก็ด้วยมีปัจจัยประกอบพร้อมกัน 3 ส่วน ส่วนหนึ่งคือตัวบัณฑิตเองที่มีความอุตสาหะภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียน สร้างสมความรู้ความสามารถ ส่วนหนึ่งคือบุคคลต่างๆ ที่ได้สนับสนุนเกื้อกูลบัณฑิต ทั้งในการดำรงชีวิตและการศึกษาเล่าเรียน เป็นต้นว่าบิดามารดา ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์และมิตรสหาย อีกส่วนหนึ่งคือสังคมส่วนรวม เช่น สถาบันการศึกษา ชุมชนท้องถิ่นและประเทศชาติ อันเป็นที่ซึ่งบัณฑิตได้พักนักอาศัย และศึกษาหาความรู้สืบมา จึงขอให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของปัจจัยแห่งความสำเร็จทั้ง3ส่วน แล้วตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคง ที่จะนำความสำเร็จทางการศึกษาที่ได้รับนี้ ไปใช้สร้างสรรค์ความดีความเจริญให้แก่ตนเองแก่ผู้อื่น และแก่สังคมส่วนรวม ถ้าทำได้ดังนี้ นอกจากจะเป็นการตอบแทนผู้มีอุปการะเกื้อกูล ตลอดจนสังคมและประเทศชาติอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ละคนยังได้สร้างสรรค์ความสำเร็จของตนให้สูงขึ้นไปอีก คือความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานอย่างแท้จริงและยั่งยืนด้วย
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวง วันนี้เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวงพุทธศักราช 2563 โดยพระภิกษุนาคหลวงที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อุปสมบทประกอบด้วยสามเณรกสิดิตอุดมศิลป์ประเสริฐวัดจักรวรรดิราชาวาสสามเณรณัฐวุฒิบรรพชาติวัดวารินทรารามสามเณรพงศธรชัยเสนวัดโมลีโลกยารามสามเณรพันธาทิพย์พลนงวัดจองคำสามเณรทรุติเปี่ยมประเสริฐวัดโมลีโลกยารามสามเณรเกียรติภูมิมาน้อยวัดโมลีโลกยารามสามเณรสมเกียรติธนัญชัยวัดมหาสอนสามเณรศิรภพชลหารวัดพระนอนจักรีวรวิหาร สามเณรอดิศักดิ์กิจไทยสงฆ์วัดดาวดึงสารามสามเณรฟ้าเกษมย่อมอารีวัดจองคำสามเณรสุพจน์ทวีพลวัดจองคำสามเณรอุทัยปัฏฐาพิมพ์วัดมงคลชัยพัฒนาสามเณรสุรัตน์บุตรเกื้อวัดโมลีโลกยารามซึ่งสอบได้ปริญญาธรรม9ประโยคเป็นนาคหลวงอุปสมบทเป็นพระภิกษุคณะมหานิกาย นาคหลวงหมายถึงผู้ที่ได้บรรพชาอุปสมบทในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นเจ้าภาพแบ่งเป็น2ประเภทได้แก่พระบรมวงศานุวงศ์หรือข้าราชการที่ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและผู้สอบได้ปริญญาธรรม9ประโยคขณะยังเป็นสามเณรเรียกว่านาคหลวงสายปริญญาธรรมส่วนข้าราชการต่ำกว่าชั้นสัญญาบัตรจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องอัฐบริขารแล้วไปอุปสมบทตามวัดต่างๆเรียกว่านาคในพระบรมราชานุเคราะห์ ทั้งนี้การพระราชกุศลทรงผนวดของพระบรมวงศานุวงศ์และการอุปสมบทนาคหลวงเป็นพระราชประเพณีที่มีมาแต่โบราณ
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนพฤศจิกายน วันนี้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมติดตามความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวง และหน่วยงานสนับสนุนจากภาครัฐ ประจำเดือนพฤศจิกายน ที่มีความคืบหน้าการวิจัยและพัฒนาเฮมหรือกัญชา เพื่อผลิตเส้นใยตามพระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีการต่อยอดงานวิจัยร่วมกับกองทัพบกนำเส้นใยไปทอและทดลองตัดชุดพรางทหารจำนวน 250 ชุดเพื่อทดสอบคุณภาพ และยังร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงทำการวิจัยและพัฒนาการผลิตเมล็ดเพื่อการส่งเสริมในอนาคต พัฒนาสารสกัดจากช่อดอกซึ่งมีสาร CBD ที่มีสรรพคุณทางยา พัฒนาเป็นส่วนผสมในอาหาร และยังต่อยอดเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอาง รวมถึงทดลองนำเมล็ดไปผลิตเป็นอาหารเสริม และจะนำผลงานไปจัดแสดงในงานโครงการหลวง 2563 ระหว่างวันที่ 21-24 ธันวาคม ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนในด้านการพัฒนาชุมชนและสังคม โครงการหลวงมีโครงการอบรมและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด โดยสำนักงานปปส.ภาค 5 ในช่วงบ่ายไปติดตามความก้าวหน้าของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ที่อำเภอจอมทอง ซึ่งเป็นสถานีวิจัยพืชเขตหนาว1 ใน 4 แห่งของมูลนิธิโครงการหลวง ปัจจุบันเป็นสถานีวิจัยและส่งเสริมไม้ดอกไม้ผล พืชผักกาแฟ เนื่องจากพื้นที่อยู่ในระดับความสูงที่เหมาะสม และยังเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เพื่อการผลิตและขยายพันธุ์ รวมทั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ฝึกอบรม ถ่ายทอดเทคโนโลยี ด้านการเกษตรและงานประมงที่สูง ซึ่งทดลองเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์เป็นแห่งแรกของประเทศตั้งแต่ปี 2516 และได้ทดลองเลี้ยงปลาสเตเจียน กุ้งก้ามแดงและปูขนด้วย
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 1วันนี้เวลา 9 นาฬิกาที่ศาลาเบญจสัตยายุศรีวิชัยอนุสรณ์ศรีสมเด็จวัดศรีโสดาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 1ซึ่งวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพมหานครและวัดศรีโสดาจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นศาสนทายาทได้เรียนรู้วิถีแห่งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้องและนำคำสอนไปเผยแผ่ให้แก่ราษฎรและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆบนพื้นที่ราบสูงของประเทศไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องเกิดความสงบสุขแก่ชุมชนต่อไป สำหรับการฝึกอบรมครั้งนี้มีพระภิกษุและสามเณรจากทั่วประเทศเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 69 รูป
องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามผลสำฤทธิ์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสระบุรี วันนี้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยคณะไปตรวจเยี่ยมกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานแก่งคอยบ้านหมออำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2552 มีพื้นที่ชลประทานกว่า 86,000 ไร่ในพื้นที่ 6 อำเภอ ในปีนี้ได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการที่มีระเบียบกฎเกณฑ์การใช้น้ำอย่างชัดเจนเกิดความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำของโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่เป็นแบบอย่างในการพัฒนาที่ชัดเจน จากนั้นองคมนตรีและคณะไปติดตามความก้าวหน้าโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเฉลิมพระเกียรติและพบปะพูดคุยให้กำลังใจราษฎรกลุ่มผู้ใช้น้ำในโครงการที่เกิดจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในเขตตำบลห้วยบงและตำบลเขาดินพัฒนาปัจจุบันสามารถช่วยเหลือพื้นที่ทำนาในพื้นที่ท้ายอ่างในช่วงฤดูฝนได้ 2,500 ไร่และสำหรับอุปโภคบริโภคกับเลี้ยงสัตว์ได้ตลอดปี ในตอนบ่ายไปติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเฉลิมพระเกียรติและเยี่ยมชมแปลงสาธิตการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริแห่งแรกและแปลงทำการเกษตรผสมผสานซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์แห่งนี้เพื่อเป็นต้นแบบการจัดการที่ดินตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่และแหล่งน้ำขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมโครงการ 123 รายและขยายไปสู่การรวมกลุ่มสหกรณ์มีสมาชิก 95 คนมีเงินทุนหมุนเวียน 270,000 บาท
โรงพยาบาลต่างๆรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานเพื่อรองรับการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันนี้ที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ได้รับมอบเครื่องช่วยหายใจพร้อมอุปกรณ์ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้แก่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ขณะที่โรงพยาบาลสงขลาจังหวัดสงขลามูลนิธิชัยพัฒนาโดยนายเทิดศักดิ์บุญยขจรรองเลขาธิการได้ส่งมอบเครื่องช่วยหายใจพระราชทานเพื่อใช้รักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ของโรงพยาบาลสงขลาและโรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งเป็นโรงพยาบาลกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ภาคใต้ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุมัติงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 จัดซื้อเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลในพื้นที่ภาคใต้ที่ยังขาดแคลนและสามารถนำไปช่วยชีวิตผู้ป่วยอื่นๆได้ในอนาคต พร้อมกันนี้ได้ส่งมอบเครื่องช่วยหายใจและระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์พระราชทานแก่โรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลาซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์จากความเสี่ยงในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 และรักษาผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารียังได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจพระราชทานแก่โรงพยาบาลยะลาและโรงพยาบาลเบตงและระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ที่เป็นระบบถาวรติดตั้งในห้องผู้ป่วยของโรงพยาบาลยะลาด้วยทรงห่วงใยสุขอนามัยของบุคลากรทางการแพทย์
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรม และดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ